เราเคยรู้จักกันไม่ใช่เหรอ ท่านเป็นศิษย์ของเยซูแน่ๆ
ไม่เลยข้าไม่รู้จักเขาซะหน่อย
อืม
เฮ้อดูหมิ่นพระเจ้า เฮ้ย
ข้ามั่นใจว่าชายคนนั้นเป็นศิษย์ของพระเยซู
ข้าก็บอกแล้วว่าไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่หากข้าพูดโกหกก็ขอให้คำสาปแช่งตกกับข้าข้าไม่รู้จักชายคนนั้นจริงๆ
พระเยซูเจ้าทรงทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพระองค์เช่นเดียวกับที่พระองค์ทราบว่าเปโตรจะทำสิ่งใด